มันเป็นบันทึกวิดีโอโปรแกรมนี่ มันคือว่าบันทึก
ถูกต้องนะครับ เป็นวิดีโอครับ มึงใหญ่มากเลย
นี่ใหญ่พอดีอวบอัน
เดี๋ยวกูจะให้มึงดูในกล้องนี้แหละ คุณน่าคุณน่า คุณ
พ่อ
แม่มันกำลังกินหมาก
แบบแซ่บ เอาเห็นกู มันนอกเลย
เอาไปไกลๆหนาเบิ่ง
อุ้ยเห็นหน้าตา
ถ่ายวิดีโอวิดีโอ ตรงเก๊ก
ไปใส่ละบันสองแม่ลูก
บ่ได้อยู่ร้อนนี่จะมึงอ่านนะ
เอา
เออเก่ามากคนหลายๆบ่มาขายมาบ่ขาย
นึงวะ
เอาผู้ไถนาไว้บ่ในวานเขาว่าให้กูลบไปก่อนจะไปวาน
ปิดตัวใดสัน
กดหมองหันละ
นี่
บอกกดหมองเก่า
นี่
คือนี่ยังไงกูง่า